นี่ครับ มื้อนี้พามาเที่ยว วัดสว่างหัวนาคำครับ อยู่จังหวัดมหาสารคามนี่ คือโบสถ์ครับโบสถ์ เป็นโบสถ์ไม้ครับผม แถว ภาคอีสานเฮามีหน่อยครับ เบิ่งนำกันครับเพื่อนๆ ครับผมพาขึ้นไปส้ม ไปโบสถ์ข้างบนครับถึงถึง ตามมาเลยครับ
เธอถ่ายอย่าถ่ายเป็นวิดีโอฉัน
นี่ครับเป็นไม้ครับ
ยืนตรงนู้นแล้วนะคะตรงนี้กล้องตาม
บันไดก็เป็นไม้ กันไง
มาถ่าย มันจะได้เดินแบบนำแบบ
ครับ หนาเบิ่งครับหนาส้ม
เอาแล้วบอกนะ ปลอม ปลอม แล้วก็ปลอม ไม่รู้ว่าจะถ่ายออกมาดีหรือเปล่า
แต่เช้าจะเป็นไก่ย่าง เกิดเป็นไก่ เป็นไม้ เป็นไม้ ดูจากตรงนี้ดูเป็นไม้
ป้า ป้ามา ป้า
เนี่ยเป็นไม้
ป้า ทำพ่อ ทำลูก ป้า ทำบุญดู
สาธุด้วยนะ
เออ
ทำดีๆทำดี
ทำดีๆทำดีๆ
ๆนะโมสาธุ
ไม่ว่าเอาไป
สาธุสาธุ
ไม่ว่าเอาไป
อธิษฐานก่อนลูกอยู่ฟ้าอธิษฐานก่อน
เอาไป
เออ
ไว้ทำไมเนี่ยอะไรไม่รู้
เออเอา อธิษฐานอธิษฐาน
ใส่ลงไปก่อน ต้องทำไมอ่ะ
ทำบุญครับทำบุญน้ำกันครับค่าน้ำค่าไฟ เอายูฟ้าพี่ยูฟ้าหยอดเออ
ไม่พี่พี่อดทน
เอา
มันมีเงินติดอยู่ข้างใน
เออเออเออ ไม่เป็นไรเออเออยูฟ้ารู้จักอยู่แล้วเออ
เอามา
เออไม้แย่ลงเออแย่ลงลูกแย่ลง
หนูยังไม่อยาก
แย่ลง อืมเออจับดีๆมันเต็มเออมันเต็ม เออเอา
ไม่เจ็บ
นี่คือโบสถ์หลังใหม่ที่ผมได้เห็นครับ ผมไม่เคยเห็นสักทีครับไม่เคยเห็นแต่ ปูน เป็นเครื่องก่อสร้างครับ นี่ไม่เห็นเป็นบุญตาครับเพื่อนๆคือเป็นไม้ครับผมเป็นไม้ เป็นสร้างอย่างสวยงามครับ นี่คือวัด สว่าง นี่ล่ะ
ใหญ่น่ะ ตรงนั้นน่ะ
มันผ่านไปตรงนั้นใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันผ่านมาตรงนี้มันเห็นหินตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ตรงหินน่ะที่มันอยู่ตรงหิน ไม่เห็นนะ น้ำโมเห็น น้ำโมเห็นตรงหินนะ ใช่เห็นตรงหินสีขาว ไปเราไป
ที่ท้ายไหน
โอเคโอเคอายุขึ้นใหม่เลย
คือว่ามันต้องผ่านไปแบบนี้นะ คือว่ามันหาเราก่อน
ไปไหนเนี่ย
มันผ่าน เดินข้ามนะ ฟ้ามันนี่เดินทำอะไรให้ดู ไม่ต้องเหยียบตรงนี้นะเดินข้ามแบบนี้ฟ้าเอาหน้า
บานประตู เป็นแสน